แล้วมึงอะมาแปะกูก่อนตรงนี้โอ้โหเนี่ยผมเตะลอยๆผมแล้วฆ่าไปเรียบร้อยหนึ่งตัวแล้วไปไหนเลยเพื่อนอย่าออกอย่าออกอย่าออกงานอยากออกเอาเพื่อนไม่ตายสักทีแล้ว ตีเทียวผมเปิดตายโอ้โห กูรอมึงก็ได้กูไม่รีบกูจะตายแล้วเพื่อนใจเย็นนะแล้วล็อกครับผมหลอกล่อฮะหลอกล่อทุกวิทยายุทธทุกวิทยายุทธโอ้โหแล้วกินเบียร์ตรงนี้เลยครับ
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมอ้าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับแต่แป๊บนึงครับตรงนี้ครับผมใส่กันแล้วนะนัวกันแล้วตรงนี้ Drunken Master ผมหวดเลเวนอยอยู่เลเวนอยบอกมึงอะไรแล้วเปิด first blood บัตรลัสก่อนเลยครับผมตรงนี้อุดรูอุดรูอีสปอร์ตอุดรูไหม มันหวดแล้วตรงนี้มาเยอะด้วยครับผมแล้วโซติสก็มาเหมือนกัน เราบอกว่าเรามี power supply นะเพื่อนขอเตะหน่อยโอ้โหไม่ตายเอาให้ตายดิเอาต้องให้ตายโอ้โหแล้วนี่ผมหันกลับไปหวด ทำไมไม่รอจังหวะเตะวะต้น
มัน damage มันไม่พอต้องใช้ skill สอง มันมีสไลด์อยู่แล้วไงเตะตีสองทีเมื่อกี้ก็ตายแล้วแต่ว่าไม่ได้ตีเฉย
โอ้โห อ๋อ เอาว่ะเอาครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมอเล็กศักดิ์กับต้นเช่นเคยนะครับกับเกม Hero of Newerth นะฮะวันนี้เรามากับฮีโร่อย่าง Drunken Master ครับผมซึ่งฮีโร่ Drunken Master เป็น carry และเป็น hard carry ตัวตึงตัวเต็ม เขาเรียกว่าตัว
เป็นแบบว่าก็แก๊งตัวหนึ่งที่สามารถทำ carry ได้อะอย่างเงี้ยเออแล้วดุด้วย
ใช่ใช่ ใช่ตัวโหดเลยฮะตัวนี้ครับ ดูจาก skill เขาเรียกว่า skill การเข้าทำแล้วเมื่อกี้ก็ได้เห็นกันแล้วนะฮะบอกเลยว่า skill ไม่ต้องครับเน้นนัวนะเมื่อกี้ เดือดแน่นอน แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปลึกครับผม เอาตามตรงเลยก็กลัวอยู่หน่อยๆอ่ะ ถ้าแม่งไม่ใช่เลเวนอยนะเป็นตัวอื่นก็คงดีกว่านี้ครับแต่ดูครับนี่ครับพยายามจะเข้ามาเคาะแต่ว่า แม่ถอยกลับไปก่อนนะเราฮะ แล้วดกเบียร์ผมดกเบียร์เพิ่ม damage ครับผมเพิ่มพลังกายนิดหน่อย เอาครับเรามาไล่ดูฮีโร่ก่อนที่จะมาเข้าใจเรื่องของ skill เจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับผมทีมเราตอนนี้ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ1-3ตรงนี้เอาด้วยครับผมเอาเลยครับผมไม่สนนะตรงนี้แล้วนี่ผมเตะใส่ทางด้านของเลวินอร์ผมเตะเสร็จแล้วกลับครับผมแล้วหนีออกมาก่อนแล้วโดนแปะเต็มหลังครับผมโอ้โหไม่รอดฮะ
โอ้ ถือว่าดักทางดีเลยอะเมื่อกี้
โอ้โห ดิ เขาทำดีต้องชื่นชมผมแล้วตันใส่หน้าหนีตีเจาะครับผมเจาะแล้วหนีโอ้โห โคตรเอาอ่ะ แล้วมาแล้วครับผมเพื่อนเราโซติสครับผมแล้ววิ่งเสียบผมตรงนี้ตีแต่ว่าตีเบาเหลือเกินนะผมโอ้โหดูเลือดไม่พอด้วยครับผมแล้วเราผมมี skill วิ่งเร็วนะตรงนี้โซติสเปิด skill ครับผมแล้วเรามาตรงนี้ครับผมมาด้านหลังมาล็อกแล้วขอลัดหน่อยเพื่อนขอโทษทีเพื่อนไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ว่าต้องจัดจริงๆครับเพื่อนตรงนี้เอาต่อที่ตัว2ตัว2หน่อยไหม4วิ5วิ6วิ4วิยังไงครับผมแล้วเข้ามาตรงนี้เข้าทำโอ้โหไม่สนนะผมคาป้อมแม่งเลยฮะ ต้นเกมยังเดือดขนาดนี้ชิบหาย นี่เลนบนเลนเดียวนี่มึงจัดกันไป 4-5 คิวแล้วนะ โอ้โห ประกอบด้วยทีมเราตายนะครับแล้วก็ทีมเราได้ด้วยนะฮะ แล้วแม่งเอาอีกแล้วผมดูแม่งโคตรเอาโอ้โหกูถามจริงเหอะ มึงเดือดกันขนาดนี้เหรอฮะ ลองหน่อยปะล่ะลองหน่อยปะล่ะ โคตรเดือดว่ะ ในเมื่อมันหิวกูขนาดนี้กูดกเบียร์โชว์แม่งตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เอาละฮะตรงนี้ในป่าเอาอีกแล้วครับผมฮีโร่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องสนนะตรงนี้แต่ดูเหมือนว่าทีมเราจะได้นะครับเนื่องจากว่าทีมเราไปช่วยกันเยอะนะครับ มีอยู่ 3-4 คนนะตรงนี้แต่ว่าเลเวนอร์กับตรงนั้นไปเหมือนกันครับ โอ้โหแปะกันเต็มๆเราแต่เราต้องไปหน่อยนึงก็ยังดีฮะขอมีส่วนร่วมในการ ได้ assist ก็ยังดีว่าอ่ะกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวกับมึงแล้วกูไม่ไหวกับมึงแล้วเหมือนกัน มันอะไรกันขนาดนั้นวะกูถามจริงฮะ
ไปบวกเดือด
เลนล่างนี่คือไม่ยืนกันแล้วนะ เรามันเด็กท้ายคอร์ดอะคุณผู้ชมเราอยากจะอยู่โซนท้ายๆหลังๆอะ แล้วจะ อยู่ใน late game อะไรเงี้ย ก็ไม่อนุญาตกันเลยนะครับผม แม่ เอาครับสำหรับทีมเราก็มีดังเก้นโอ้ drunken master ผมเนี่ยเตะ2ซอกคอนะตอนนี้ต้องเตะให้ลอยโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วจริง ทีมเรามีดังเก้นครับผมมีทางด้านของเพสเลนโซติสครับผมแล้วก็บัตรฮันเตอร์ รวมถึงเต่าบับเบิลด้วยนะฮะ ตัวแก๊งเราเยอะมาก เยอะแบบ ไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับผม เยอะเกินนะอันนี้เยอะเกิน ส่วนทีมอีกเราทีมอีกทีมนะครับก็มีอเดียลีนลิจิเนเลเวนอร์ผมมาสเตอร์ออฟอาร์มแล้วก็ทางด้านของไพโรเวนเซอร์ครับ โอ้โหนี่กด regen ใส่หน้าด้วยวะ
เราลูนมาพอดีลูนมาพอดี
โอ้โหโอ้โหตรงนี้ไม่ได้แม่งแปะกูแน่ๆแล้วแปะกูแล้วล่ะนี่ผมแล้วเพื่อนเราซับอยู่นะครับผมแล้วเพื่อนเราเยอะนะครับผม เพื่อนเราเยอะ
เฮ้ยไฮโลออกเกมว่ะ
ไม่เล่นแล้วกูไม่ไหวแล้ว เขาจะตัดดิสไปเพราะว่าหัวร้อนเปล่าโดน 0-3 หัวร้อนจี๊ดอยู่อะ จี๊ดอยู่นะอย่างเงี้ยจี๊ดอยู่ <laughs> แล้วสถานการณ์ไม่ดีด้วย มึงตบให้ออกให้หมด15 ทีเลยต้นเชื่อกู
อ่าฮะ
ลองเลยไหนๆก็มาแล้วจริง มันเดือดยังมันเดือดงั้นมึงต้องเดือดกว่านี้เว้ย ถ้ามึงจะเดือดมึงอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่พอ มึงต้องถล่มเข้าไปหลังป้อมอ่ะยืนหลังป้อมแบบไม่ให้เล่นอ่ะ
มันก็ดุไปก็ดุไป
เฮ้ยต้องทำแบบนั้นจริงถ้างั้นแล้วมันไม่จบไง มันไม่ยอมไง ใครจะไปยอมล่ะครับถ้าของแบบนั้นมา เนี่ยยืนแม่งหลังป้อมบนเลยเนี่ย มึงลองกูวะล่ะมึงลองกูวะล่ะ นี่ครับดังเก้นนะ อ่ะอธิบาย skill หน่อยดีไหม
โอเคมา skill นะครับสำหรับ skill หนึ่งก็เป็น skill กระโดดเตะอันนี้มันจะเตะไป กดปั๊บเนี่ยมันจะเข้าไปโดดเตะอีกทีมนะครับให้ศัตรูเดินไม่ได้กดอีกครั้งเพื่อเตะศัตรูไปในทิศทางตรงกันข้ามประมาณนี้ นะ เดี๋ยว
โอ้โห แม่งเอาอีกแล้วว่ะนี่ผมละขอตรงนี้แล้วกันนะตัวนี้มันเป็น support เอ้ยไม่ใช่ support ดิเป็นตัวนุ่มนิ่มนะครับตรงนี้จะสู้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเตะได้เนี่ยเตะให้ลอยได้เนี่ยแล้วหามุมมองหามุมมองนาทีนึงนี่กูเอาหนีใครหนีล่ะครับมาดิครับมาดิครับเอามึงกด power supply เหรอกูมีนะกูมี supply 7เลยนะลองมาล่ะครับโอ้โหแรงกันล่ะมึงแรงกันล่ะกดเลือดโอ้โหหลบได้ครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้โหเตะไว้ก่อนนะผมแล้วเตะโยกหลอกโอ้โห
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สู้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยมันโหดจังวะ นี่ครับผมแล้วปล่อยสวอมไปหูตรงนี้มาตึงกูอีกโอ้โหทุกทางโอ้โห
โอ้โหได้ยินมา
มาทุกทิศทางสู้กูไม่หยุดยั้งจริงๆโอ้โหแล้วนี่ครับผมจุกอยู่นะจุกอยู่จุกจุกจุกคมคมเรเวนอนนี่เอาถือว่าเอาเรื่องนะโคตรเอาเลยครับผมนี่ทุบเราเพื่อนเราแล้วมาผมโซติสง้างอัดแล้วฆ่าได้ครับผมโอ้โหโคตรพลิกแพงครับผมพลิกไปพลิกมาแล้วเนี่ยผมใส่สวอมตัวเหม็นไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งหนีออกไปครับผมเราโอ้โหวิ่งเจาะต่อด้วยโอ้โหโซติสโคตรเอาครับผมแล้วเจาะคาป้อมโอ้โห ติดคลีครับผมเรียบร้อยฮะ ขี้แตกกันเดี๋ยวประเด็นนะขี้แตกเลย โอ้โห โคตรเดือดเลยว่ะ อุ้มต้องยืนแอคอยู่หลังป้อมเหมือนต้น
มาเมื่อกี้ skill ยังไม่จบ skill สอง skill สอง
อ่าฮะ
อันนี้เป็นกระโดดเห็นไหมมันจะทำให้เราตีแรงขึ้น damage เราเพิ่มเนี่ยเป็น179เพิ่มมาเยอะมากนะเกือบเท่าตัวเลยนะครับก็แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นถ้ามี
อ่า
skill 3นะ skill 3อันนี้มันจะ กดใช้ปั๊บมันจะเพิ่มหลบหลีกแล้วก็ทำให้เราตีติดขีได้เด้งเลือดด้วยนะ
อ่า
2 วิเด้ง7เหมือนแบบกินต้นไม้อ่ะคือเหมือนไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ครับถ้าแบบว่า
แล้วมีชาร์จนั่นคืออะไรครับผมชาร์จ
ชาร์จนี่คือเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเหมือนแบบว่า1ชาร์จ 1% ก็คือหลบหลีก45 ชาร์จได้สูงสุดอ่ะก็
อ่า
45% คือเยอะกว่าอิงโบอีก
ulti ก็เป็นเตะรอบด้านนะผมถ้าเราเตะครบ3มุมเมืองนะครับผมก็จะทำให้ทีมนึงกระโดดลอยฟ้านะฮะและ damage แรงมาก พูดไปเท่านี้พอครับ แม่งแรงจริงครับไม่ใช่แรงเล่นด้วยแรงชิบหายเลยฮะ
แล้วนี่มา combo วันนี้ ไอ้ combo วันนี้จะมาเป็นแบบว่า combo เตะเทียวตาย
ผมไม่เตะทีเดียวตายหรอกเอาจริงนะ
ก็วิธี มันจริงๆเป็นเรวานอร์อะไรพวกนี้มันทำยากใช่ไหมแต่เรา มากับด้วง
อ่า
คือเป็น combo รถเกาะที่
อ่า
ดังเก้นมันจะแรงจาก ulti ส่วนใหญ่ใช่ไหมเพราะว่า มันเป็นเกาะกายภาพ ซึ่งอีทีมเกาะกายภาพรถโดนเจาะเยอะๆใช่ไหมมันก็จะโดน
อ่าฮะ
ulti แรงขึ้น
อ่า
อย่างที่แบบว่าเขาออกรถเกาะกันมาออกเกาะกระดูกกันมาอันนี้ใช่ไหมออกเจาะเกาะอย่างเงี้ยนะ
ไม่ทำให้ทีนึงแบบไอ้นี่ว่างั้นเถอะเกาะน้อย โหดวงเอ้ยรบกวนละกูถามจริงเหอะมึงเอางี้กันเลยเหรอวะมึงโคตรเดือดเลยวันนี้ทุบให้แตกเอาให้ตายผมแล้วตายไปเรียบร้อยผมตรงนี้แล้วสู้ต่อปะล่ะรอผมกินบินเบียร์แป๊บผมดกเบียร์แป๊บนะฮะตรงนี้แล้วทุบไปสามมุมเมืองตายหนึ่งแล้วทุบหนึ่งต่อมานี่มาสองต่อมาตรงนี้มาด้านบนมาลอยให้หมดเอาให้หมดลำเอาให้หมดลำหมดลำกดแฮตทริกครับผมแล้วกินเบียร์ต่อดกหน่อยนึง โอ้โห มานาไม่ค่อยพอเลยนะเอาจริงๆ
นี่ไอคอนเลยชิ้นแรกปกติไม่ค่อยเล่นได้เห็นกันเท่าไหร่แต่คือเกมนี้จับมาให้พิเศษเลยเราจะได้แบบว่าบวกกันบ่อได้
ดูเดือดชิบหาย Icon of the Goddess ครับผมทุกครั้งที่มีตัวศัตรูนะฮะตายอยู่บริเวณรอบๆเราหรือว่าเราได้ kill เอาง่ายคือมีใครตายรอบๆครับมันจะเปลี่ยนเป็น stack แล้วทุกๆ stack ครับผมทำให้เราฟื้นเลือดฟื้น mana นะฮะ เก็บได้สูงสุดประมาณ 10,000 ชาร์จนะครับผมลอก
เยอะไป
อ๋อเยอะไป มึงก็เก็บมึงเก็บไม่ถึงหรอกครับเอาจริงๆอ่ะ25นะครับผมตันฮะ เดือดไหมล่ะเพื่อนเดือดไหมล่ะเพื่อนเดือดอยู่ครับผมเดือดเฉยเดือดเฉยอยู่ๆก็เดือดเฉยเตะให้ตายครับผมต้องเรเวนอร์ต้องตายครับแต่ว่าเต่าจัดให้หน่อยเพื่อนต้องจัดเต่าโอ้เต่าจัดให้แล้วครับผมเรเวนอร์ตัว damage หนักๆแล้วตรงนี้ผมชาร์จไว้ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่เป็นไรครับผมถือว่าทำให้เขากระจายกระจัดกระจายกันอยู่ตรงนี้ผมกระจัดกระจายครับผมตรงนี้อยู่ยากแล้วเพื่อนกระจัดกระจายขนาดนี้ อ้าวสวัสดีครับดกเบียร์แป๊บนะครับเพื่อนดกเบียร์แป๊บ อย่างดุเดือดอย่างดุเดือด แม่เต่านี่มันรอร้านเหมือนกันนะเต่าเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แม่น่าปล่อยตายสักทีเมื่อกี้นี้ไม่น่าปล่อยเลย แบ่งกันบ้างแบ่งกันบ้าง เอาครับเราก็รอเหมือนกันฮะตรงนี้รอร้านเหมือนกันครับ เอาเจอเหมือนกันนะผมจ้าเอ๋เบเบครับผมให้คุกกี้ทำนายกันไม่ได้เพื่อนนี่ครับผมเตะคอพับครับผมโอ้โหพี่เต่าเรากลับมาพอดีครับตรงนี้ครับผมไม่ไหวจริงๆไม่หวั่นจริงๆครับ ขอเข้าไปนัวหน่อยไหมล่ะขอเข้าไปนัวหน่อยไหมเพื่อน นี่ครับสตันไปหนึ่งทีตีครับผมแล้วก็ แม่ระเบิดซึมเลยนะ
ไอ้นี่ ได้ในเต่านี่ไม่ได้เลย
<laughs> เต่านี่ไม่ยอมจริงๆ คดีมันร้ายแรงนะเพื่อนคดีมันร้ายแรงนะถึงขั้นโคเด็กเลยนะอย่างเงี้ย โอ้ไปตายหนึ่งอะเต่าครับผม
คือตอนนี้ถ้าเตะเข้าสามมุมใครไม่ว่าตัวไหนก็ตามคือตายหมดเลยนะถ้าดวงรถเกาะเนี่ย
อ๋อ โคตรแรง เอาครับลองดูนะครับ เตะตายทุกตัวนะครับผมตอนนี้ฮะ สถานการณ์เราคือเตะทุกตัวคอพับทุกตัวนะครับผมอยากให้ลองอยากให้รู้ อยากให้เธอลองดูนะครับ ดกเปียแป๊บ ชาร์จอย่างนี้ครับสวยกว่านี้ไม่มีแล้วต้นเอ้ยโอ้โหดูครับผู้ชมครับช็อตนี้ผมแล้วตรงนี้ต่อตรงนี้ก่อนเลยครับแล้วเตะทีเดียวพับเลยครับผมโอ้โหแล้วต่อที่สองครับผมโอ้โหเตะทีเดียวตายครับผู้ชมดูฮะถ้าลอยเอาจริงไม่ต้องลอยแล้วมึงก็ตีทีเดียวตายแล้วต้น โอ้โห โอ้โห ลดเกราะไปอีกหนึ่งขั้นครับอ่ะขอลอง ลดเกราะนิดนึงด้วงลดเกราะเท่าไหร่21ป่ะใช่ป่ะ
ลดเกาะด้วงลดเกาะสูงสุด 21
12 21ใช่ไหมแล้วไอ เล็กทารินิสอะไรเนี่ย
อันนี้เหรอนะ ลดเกาะไป ได้อีก
8ป่ะไม่ใช่
5เป็น26
5 26
ลดเกาะเล็กอีก3 27 8
27โอ้โหดูครับตรงนี้ใครก็ได้นะดูครับผมประเทศไทยใครก็ได้นะตรงนี้โอ้โห แล้วมึงล็อกเหมือนมึงมาล็อกให้มึงฆ่ากันเองเอามาดิกูล็อกให้ก็ได้มากูจัดให้แบบเบิ่มๆเลยก็ได้เดี๋ยวรอก่อนนะคีปรอก่อนนะเพื่อนตีหนึ่งทีแล้วนี่ผมเตะให้หายครับมึงลองด้วยเลเวนอร์โอ้โหเลเวนอร์ตรงนี้ตีให้ตายครับผมอ้าวเลเวนอร์ถึงขั้นกลับลำมาแล้วเพื่อนปาเข้ามาเด็ เลือดเราดีเจนแบบหนักมากตอนนี้ โอ้โหเจอ
คอน หรือเปล่า
ไม่คอนเหรอ ยังอีกเหรอยังสู้เหรอ โอ้โห ดูเดือดชิบหายเต่าไม่เข้าแล้วเต่า skill หนึ่งในเต่าอันแน่ ได้อยู่ step พอได้ รอนะครับรอ โอ้โห มาเป็นเกราะใหญ่เลยครับ แล้วดกเบียร์รอแล้วอย่างนี้คือมีศพนะ นี่คือมึงเดินมามึงตายแล้วเถอะ รูนี้มึงตาย โอ้โหรูนี้มึงตาย
โหเบ็ดเมลว่ะ
เนี่ย
อันตรายว่ะ
เอาเลยไง รอข้างรอข้างขนับข้าง
มันจะไม่มีตัวมาฟาร์มจริงเหรอวะ
ไม่ฟาร์มกูไม่ฟาร์มแล้ว
เหรอเฮ้ยไปบน
กูถอดท้อใจกูบวกแม่งเดียวนั่น โหแล้วได้ด้วยเนี่ย ยกเว้นว่าจะหลังป้อม e สปอร์ตนะเพื่อน ถ้าหลังป้อม e สปอร์ตได้แน่ ได้เรื่องแน่นอนหลังป้อม e สปอร์ตนี่ผมแล้วดูครับโอ้โห ตีธรรมดาก็ตายแล้วจริงๆสภาพเนี้ยแล้วมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนไม่ต้องเบดเมลแล้วมึงมาแปะกูก่อนตรงนี้โอ้โหเนี่ยผมเตะลอยๆผมแล้วฆ่าไปเรียบร้อยหนึ่งตัวแล้วไปไหนเลยเพื่อนอย่าออกอย่าออกอย่าออกงานอยากออกกับเพื่อนไม่ตายสักทีแล้ว แฮตทริกเข้าไปแล้วผมตรงนี้โอ้โหตันอยู่ครับผมโอ้โหลีแนบอกว่าเฮ้ยขออภัยเลยพี่น้องบอกกูไม่ค่อยไหวนะครับตรงนี้ครับแล้วขอลดเกาะหน่อยเพื่อนนี่ลดเกาะไปแล้ว slow ด้วยนะครับผมหนืดหนืดนงง่วงครับผมแล้วโอ้โหใจร้ายที่หาย ใจร้ายจัดๆโอ้โห เรียบร้อยครับ หมดนะครับผม17 kill ตาย2ครับตอนนี้ assist 10 750 GPM ครับคุณผู้ชมครับ50กว่าด้วยนะไม่ใช่50ธรรมดา แต่บ้านไม่ขึ้นนะผม เรื่อง บ้านไม่หานะหาแต่เรื่องตอนนี้ผมจะเปรี้ยวจะเอาคิวนะครับ จะเอาแต่คิวเอากูรอมึงก็ได้กูรอมึงเด้ อย่างไร แม่เลนล่างของเราลีจิเน โอ้โหโดนเหมือนกันครับ ทางด้านของบัตรฮันเตอร์ยังไม่เคยเจอบัตรเลยอะเกมเนี้ย เหมือนเราวิ่งกันอยู่ประมาณ 3-4 คนอะเนาะ ยังไม่ได้เจอบัตรนะแต่ตรงนี้เอาแน่ๆครับผม แล้วเขามายกเต่าตรงนี้ผมโอ้โหแล้วล็อกเหมือนล็อกเพื่อนนะผมโอ้โหเพื่อนบอกมึงไปกดกันเอาเองแล้วกันโอ้โหทีเดียวหายเมื่อกี้แล้วดูว่าผมตีหายอีกแล้วผมแล้วดูหายอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ไม่คอนด้วยเหรอ โอ้โห ไม่คอนเหรอวะ โอ้โห มันสู้จังวะ สงสัยต้องลึกกว่านี้ว่ะต้น แค่นี้ไม่ลึกพอว่ะ โหถ้าเอาจริงเราแทบจะอมตะแล้วนะต้นตอนเนี้ย เรามีชาร์จอยู่ทั้งหมด19ชาร์จนะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห ฟึบ damage 200กว่านะตอนนี้ครับผม258ครับ โอ้โหเตะใครใครก็ตาย ไปไม่ต้องแล้วล่ะ
ไอคอน19ชาร์จว่ะ
เขาบอกแล้วเนี่ยมาเลยครับมาเลยเพื่อนมาเลยกูเตะมึงพับไปหมดอ่ะตอนเนี้ยกูเตะให้มึงพับเลยเพื่อนมายิงให้ตายแล้วกันลีกิแนบอกกูก็เจ็บเหมือนกันตอนนี้ไม่กล้าเข้ามาเคาะผมแล้วด้านในมันลึกเกินไปหรือเปล่าเพื่อนนี่ครับผมขอเตะทีหายไม่หายหายอยู่แล้วตรงนี้ต่อผมจะดูเดือดโอ้โหเตะแรงนี่ไม่ต้องใช้เตะแล้วจริงต้นโอ้ตีธรรมดาก็ตายแล้วผมแล้วดูครับ ทุบไว้หน้าสั่นนะตรงนี้ดูครับผมตีเทียวเผลอตายโอ้โห แล้วดูตรงนี้เอามาต่อปะล่ะออกปะล่ะออกปะล่ะออกปะล่ะเอ้ยกูก็ไม่กล้าขอโทษทีโทษทีโทษทีกูก็กล้ากูก็ไม่กล้าเหมือนกันกูไม่กล้าเหมือนกันใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นเหมือนกันไม่กล้าเหมือนกันนะผมตีครับผมนี่ครับแล้วเตะให้พับครับผมให้คอสั่นให้สนั่นหวั่นไหวแล้วคอคิ้วผมตรงนี้โอ้โหคนเดียวด้วยครับแล้วเข้าต่อโอ้โหจะโดนอันติให้ตายอยู่แล้วโดนล็อกไว้ครับตรงนี้เตะให้ลอยผมเตะลอยแล้วก็ล็อกก่อนกูรอมึงก็ได้กูไม่รีบกูจะตายแล้วเพื่อนใจเย็นนะแล้วล็อกครับผมหลอกล่อฮะหลอกล่อทุกวิทยายุทธทุกวิทยายุทธโอ้โหแล้วกินเบียร์ตรงนี้เลยครับผมโอ้โหจะตายครับผมมาดิฮะตรงนี้เอาเกือบตายผมแล้วหนีออกมาก่อนผิวจัดๆผมแล้วล็อกมานี้แล้วเพื่อนเยอะเหลือเกินนะผมโอ้โห
โดน
สับครับผมเรียบร้อยฮะ
ลงหลุมอะ
ครับผมของเต็มนะครับของเต็มแล้วนะครับกำลังส่งมานะครับผมส่งตรงจากแบบดาวนาวเมกเลยเอาเต็มเลยตอนนี้ เกราะกระดูกมาแล้วนะครับผม โอ้เหมือนไล่ยำแบบยำยับอะยำยับอะ
ไปมา25ชาร์จก่อนที่จะ20นาทีด้วยซ้ำเมื่อกี้นะไอคอนอะ
เออ ใช่ พอชัดโอ้โหเนี่ยผมมันโคตรเดือดเหมือนกันนะผมโอ้โหเดือดชิบหายมึงก็เดือดเกินก็ชาร์จตรงนี้ผมก็วิ่งหนีหมดเลยครับเราเข้าไปเตะด้านในก็ได้อะแล้วลอยหนึ่งโอ้โหลอยหน่อยได้อยู่ครับผมบัตรฮันเตอร์ไปแล้วฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมนี่ขอเตะหน่อยอะกูรอบ้างอะกูรอบ้างแต่ไม่ไรโซติสได้ไปใครก็เหมือนกันนะตรงนี้ครับผม
โอ้โห
แล้วขึ้นบาแรกเลยดีไหมล่ะไม่ขึ้นเหรอดกเบียร์แป๊บครับผมดกเบียร์แป๊บแล้วมาตรงนี้ผมแล้วทุบแล้วผมก็สั่นให้สนั่นมันไหวแล้วทุบเตะให้ลอยผมโอ้ย เอาแล้วว่ะ โอ้โห มึงเหมือนมึงเดฟบ้านให้เขาอยู่ตอนนี้ต้น เดี๋ยวช่วยเดฟบ้านให้เนี่ย
เฮ้ยถ้านั่งลบนับเจาะเกาะนะ21ใช่ไหมเจาะ21แล้วก็
เออ
บวกนี้อีก5 26 26บวกอีก7โอ้42เลยนะ
ลบก่อนนะตอนเนี้ย
มึงห้ามกูหน่อยกูนับผิดไหมเนี่ย
อะไร กูไม่รู้ไอ้เวน
26เดี๋ยวเท่าไหร่วะ
26บวกอะไร26บวกอะไรโล
26 บวก7 26บวก7
26บวก7เป็น32 33ไอ้เวน
โอเคถูก โอเค
มึง กูไม่รู้กูเอามากูดูจริงจังอยู่กูนึกว่าใช่เอาแล้วจัดแล้วผมตรงนี้ครับผมเลยมันโอ้ยเดี๋ยวนอนวูบครับผมมาดูครับตีโอ้โหย
33บวกจอกออีกอ้าวอีก4อีก4 37 นะ
ดูไม่ทันนะ อีก 4 3 7เออ
37จอกอเวลโอ้โหบวก4บวก4 41
41เออ
ใกล้เคียงกับ
ความเป็นจริง
เมื่อครั้ง
นี่คือเต็มสูบแล้วจริงอะ เต็มสูบแล้วนะครับ โอ้ด้วงนั้นตายแล้วนะฮะ
เฮ้ยเขาก็ไม่คอนนะเว้ย เราก็ตีป้อมไม่ได้นะต้องไปเอาป้อมนอกให้เพื่อนไปดันดีกว่า
ฆ่าแม่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ <laughs> 100 คิวแล้วต้นกูบอกเลยอย่างเงี้ย เอาได้มึงก็100 คิวอะถ้าอย่างเงี้ย รอเลยว่า25ก่อนแล้วค่อยเจอกันดกเบียร์แป๊บ
โอ้โหบัตรทีมกูออกโคเด็กมารอรัดกูหมดแล้วเนี่ย
เขามาก็หมดแล้วล่ะโคเด็กอะ มาตามสำนวนคดีนะครับตรงนี้ฮะ โอ้โดนยิงครับผมโอ้โหแต่ไม่เข้าเลยว่ะ โอ้โหยิงไม่เข้าเลยว่ะ โอ้โหยิงไม่เข้าเลยว่ะเพื่อนอ้าวแล้วเรียบร้อยผมตายไปเรียบร้อยครับผม โอ้โห มึงเติมบัตรทูเท่าไหร่เนี่ยมึงเตะแรงขนาดนี้ โอ้โหมึงมานี่มาขยขมัวมาใกล้ๆนี่มา ตายหมด ชิบหายมึงนี่มันดุเดือดจริงๆป้อมน้ำบาแลกกูก็ไม่เว้นมึงเข้าไปข้างในเลยเหรอต้นโอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ตายด้วยแม่ง แม่โดนคอเข้าไปครับ คอนสักที <laughs> ก็26 คิวตาย3 แอสซิสต์20ครับผมไว้เจอใหม่ใน EP หน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสูญสลายบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ stream สดทุกวัน 3 ทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย